Everest Generation ใหม่คันแรกของฉะเชิงเทราเลยค่ะ
มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถที่มันใหญ่ขึ้นสำหรับครอบครัวชอบในการขับขี่ของ Ford แล้วก็มั่นใจในสมรรถนะแล้วก็ความปลอดภัย มั่นใจว่า Ford เนี่ยน่าจะเป็นรถที่อยู่ในตัวเลือกครั้งนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหยกฟ้านะคะ จากฟอร์ดชุนหลีฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้นะคะหยกก็จะมาพูดถึงวันดีๆอีกวันนะคะสำหรับฟอร์ดชุนหลีของเรานะคะ ที่มีโอกาสได้ไป Everest Generation ใหม่สำหรับคันนี้นะคะ เป็นคันแรกของฉะเชิงเทราเลยค่ะ จุดเด่นของเรานะคะสำหรับด้านหน้าของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ Matrix LED นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรูปไฟ C-clamp นะคะ มอบความส่องสว่าง พร้อมการปรับตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ปรับเพิ่มความส่องสว่างตามความเร็วของรถนะคะ จะปรับแสงเวลารถที่สวนมานะคะ ก็จะตัดแสงปรับลงได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมาด้วยเกียร์ e-shifter นะคะ หรือว่าเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ช่วยให้การขับสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับระบบถอยจอดนะคะ และตัวนี้นะคะจะเป็นตัว four นะคะ4x4 นะคะสำหรับตัว four ตัวใหม่ของเรานี้นะคะ เวลาเราจะเปลี่ยนจากขับ 2 เป็นขับ 4 นะคะ ไม่ต้องจอดนะคะ เราสามารถจะปรับเป็นตัว four ได้เลยนะคะ แล้วมาดูโหมดขับขี่ของเรานะคะ มาด้วย 6 โหมดด้วยกัน โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากจูง โหมดทางลื่น โหมดโคลน แล้วก็โหมดทรายนะคะสำหรับลูกค้าของเรานะคะ ลูกค้าของเรามีลูกแฝดค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นคาร์ซีทคู่ค่ะ จุดนี้แล้วก็จุดนู้นอีกจุดหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ลูกค้าหยกก็เดินทางมาถึงที่โชว์รูมแล้วนะคะ เดี๋ยวหยกขอไปต้อนรับลูกค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของลูกค้ากันว่าทำไมถึงเลือกใช้ Ford Everest คันนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ครับคือเดิมเนี่ยใช้รถยนต์ฟอร์ดตัว Wildtrak อยู่แล้วมา 2 คันครับ ชอบในการขับขี่ของ Ford แล้วก็มั่นใจในสมรรถนะแล้วก็ความปลอดภัย พอมีโอกาสก็อยากลองสัมผัสเอเวอเรสต์บ้าง พอดี Next Gen ออกมาก็เลยสนใจได้สั่งซื้อสั่งจองครับ พอดี มีลูกแฝดครับแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถที่มันใหญ่ขึ้นสำหรับครอบครัวที่สามารถติดคาร์ซีทอะไรได้เนี่ยครับใช้ในครอบครัวก็เลยมั่นใจว่า Ford เนี่ยน่าจะเป็นรถที่อยู่ในตัวเลือกครั้งนี้ เดิมคือออก Ford ชุนหลีอยู่แล้วครับเวลามาใช้บริการเนี่ยได้รับการบริการที่ดีจากชุนหลีฉะเชิงเทราสะดวกครั้งนี้ออกก็เลยมาเลือกออกที่นี่ครับให้การตอบรับที่ดีครับติดตามความคืบหน้าชี้แจงรายละเอียดได้ดีครับตกลงรับวันรับรถอะไรก็โอเคครับถ้าคนที่รักฟอร์ดชอบฟอร์ดอยู่แล้วครับก็ตัดสินใจได้เลยครับเพราะว่าผมคิดว่ารถตัวรถเนี่ยดีแน่นอนครับผมชุนหลีฉะเชิงเทราเยี่ยมยอดครับ
และท่านใดนะคะสนใจ Ford Everest ขับ 4 หรือว่าขับ 2 นะคะ ติดต่อทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 1.99 นะคะ พร้อมของแถมมากมายนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้หยกฟ้าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ